ปีศาจแดงเตรียมดึง ซาดิโอ มาเน่มาร่วมทีม ซาดิโอ มาเน่ แข้งชาวเซเนกัลของทีมบาเยิร์น มิวนิคในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน ตกเป็นข่าวว่าจะต้องออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ จากรายงานระบุว่า แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและนิวคาสเซิลกลายเป็นสโมสรที่น่าจะมีโอกาสเซ็นสัญญากับซาดิโอ มาเน่มากที่สุด ขณะที่บาเยิร์น มิวนิคกระตือรือร้นที่จะปล่อยตัวปีกรายนี้ออกไปหลังฤดูกาลเปิดตัวไม่ดีนัก ทั้งนี้ ดาวเตะชาวเซเนกัลเพิ่งย้ายจากลิเวอร์พูลไปร่วมทีมบาเยิร์น มิวนิคเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วด้วยค่าตัว 27.4 ล้านปอนด์ รายงานระบุว่า โทมัส ทูเกิลนายใหญ่ของบาเยิร์นต้องการที่จะปลดมาเน่ออกจากทีมในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะนี้ หลังจากที่ตัวเขาทะเลาะกับเลซาเน่เพื่อนร่วมสโมสร หลังเกมที่บาเยิร์น มิวนิคพ่ายแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ 0-3 ในนัดแรกของแชมเปี้ยนลีก รอบก่อนรองชนะเลิศเมื่อเดือนที่แล้ว อย่างไรก็ตาม ปีศาจแดงกระตือรือร้นที่จะเสริมความแข็งแกร่งในแนวรุกช่วงซัมเมอร์นี้ และมาเน่อาจจะย้ายไปแมนยูไนเต็ดแบบลดราคา เพื่อหาทีมที่ต้องการให้เขาอยู่ร่วมทีม ขณะที่สาลิกาดงตกเป็นข่าวว่ากำลังหานักเตะมากประสบการณ์ในเกมรุกก่อนที่จะเปิดฤดูกาลหน้า เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งในการโจมตีให้กับทีมของเอ็ดดี้ฮาว และนี่อาจเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับการย้ายทีมอีกครั้งของซาดิโอ มาเน่